อะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ต้องวิ่ง โอ้โหมีเจออะไรในห้องน้ำ
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้ย โอ้ย
นี่
ไหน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 
ระวังล้มนะนี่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 
โอ้ย โอ้โห ปาดพี่น้อง
โอ้ยตัวใหญ่คักเลยนี่
ปาด เขาชื่ออะไรเนี่ย
เอ้ามีบุญก็มานอนคู่บ่
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ามีบุญก็มานอนคู่กัน
โอ้โห โอ้โห
โอ
โอ้ยเขาเรียกงูอะไรนี่
้ มาดูมาดูเขาเรียกว่างูอะไรเขาเรียกว่างูกระบา
โอ้แตกตื่นเลยแตกตื่นเลย
งูกระบางูกระบา
งูกระบะมีพิษไหม
ก็มีอยู่
โอ้ยยางูงู
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
งู
โอ้
งูเร็ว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  งู งูเร็วเร็วยางู
โหวิ่ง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 
ไหนอยู่ไหน
โอ้
ยาไม่ต้องเปิดไฟมันไม่มืด
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
นี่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 นอนขวางทาง
โอ้ย
ย่าค่อยๆเดินเดี๋ยวลื่น
เฉยเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว ดอกอะไรสวยจัง
ใจเย็นนะโอ้
ดอกนีออนคุณผู้ชมดอกนีออน
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เป๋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 อย่าทำให้ตกใจนะเป๋นะเดี๋ยวเราจะวิ่งนะเป๋นะ
แปรถอยก่อนแปรถอยก่อน
แต่อย่าทำให้ตกใจนะ
เป๋เป๋
แปรมานี่
นั่นนั่นนั่น
เออเออ
เป๋อย่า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 
ของย่าตัวนี้แหละ
เอาไปซะแล้ว
ย่าตัวเดิม
โอ้โห
ตัวเดิมเหรอ
โอ้
ที่ลงมาจากบ้านป้าไง
โอ้ย
ตัวนี้แหละ
เป๋อย่าเป๋เป๋
โชคโชคเลย
โอ้
โชคโชคโชคโอ้ไหลมาเลย
โชคโชคมาเด้อ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่าไปอย่าเพิ่งไปมันยังไม่ถึง8 นาที
ปาดหมดกันเลย
แปรเนี่ย
ไปแล้วไปเอ้ย
ไปไล่น้องทำไม
เยี่ยมไป
แอนนั่งอยู่มันมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
อะ วิ่ง
มันนอนอยู่นี่
ปาดไปแล้วพี่น้องไม่ได้8 นาทีเลย
อืม
เป๋
แล้ว ก็ไอ้แปรดิเอามา
โหดูหายไปเลย
หายไปในพริบตา
ตรงนี้ยิ่งรกอยู่ด้วยแมงไอ้เรียก
เป็นไง ไม่ได้8 นาทีเลย
ใบมันเยอะด้วยตรงเนี้ย
ดู
คนยังว่าอยู่เป๊ะอย่าเพิ่งไป
ไม่ได้เอามาแบ่งกันมั่งนะ
แล้วทำไมย่าไม่เบรกไว้ก่อนล่ะย่า เอาก็มันอันนี้นะมันไม่
ไม่มันกลัวไอ้แปรมันกลัวไอ้แปรจะงับมันไง
มันกลัวไอ้เปียงับ
อ
มันก็เลยวิ่งหนี
มัน
ืม งูเขาก็กลัวเหมือนกันเนาะ
เขาก็กลัว
เออกลัวคนทำร้ายไง
อืม
มันอยู่ในห้องน้ำปะดา
ย่าเขาเรียกงูอะไรนี่งูอะไร ย่างูอะไร
อันนี้เขาเรียกว่างูตะแหนะ
งูตะเหง
นั่นแหละตัวเหมือนที่ลงมาจากบ้านป้าตอนนั้นเลย
งูตะแหมันก็มี
อ
ที่ลงมาใส่ดอกแคืรเนาะ
ม
เหมือนกัน มี
มีโอ้โห
งูทุกตัวก็มีพิษหมด
ปาดพี่น้อง ทุกคนนะ เวลาเราเจองูเราจะวิ่งใส่งูเนาะ เออแต่ถ้าเราอยู่ต้องอยู่ห่างๆนิดนึงนะ
เราวิ่งหนี
เออ ปาดพี่น้องดู มันอยู่ในนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอก
อยู่ในนี้แหละแต่ว่าใบหญ้า
อยู่นี่แหละแต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ใบไม้มันเยอะมองไม่เห็นหรอก
ใบไม้มันเยอะเลย
เราก็ต้องสู้
นู่นแต่เราเจอกิ้งกือ
เฮ้ย
นี่คือก็เยอะ
ปาดพี่น้อง เอา
โอ้ยมันจะเรียกไปวิ่งมาสักที
ย่า
ไม่เราก็เลย
ไป
บอกว่า
ไหนๆเราก็ไม่เจองูแล้วเราไปดูสิ่งนั้นดีกว่า
ไหน
ลูกใหญ่มาก
เหรอ
โอ้
ไหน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 อยู่ไหน
ย จะได้กินแล้ว
เหรอ
แอนบอกว่าจะพาไป
เร็ว
เร็วเร็ว
ดู
ดูอะไรดูอะไร
โอ้ยแตง
ดูแตงโมเหรอ
เร็ว
นี่อยู่ตรงไหนอะ
โอ้
ฮะโอ้โห
โห
ไม่ใช่มันกินไม่ใช่มันกินได้แล้วบ่นี่
เออ เฮ้ย
โอ้แตงโมลูกใหญ่จังเลย
ย่า
ไม่ใช่มันกินได้แล้วบ่นี่
ย่า
โอ้โ
ยัง
อันนี้คื
หยาวด้วยใหญ่ด้วย
อลูกที่เล็กอันนี้ลูกใหญ่โอ้โห โอ้
โอ้โหใหญ่
ปาดพี่น้อง
ความจริงอ่ะ
มากๆเลยคุณผู้ชม
ย่า
ดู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 เรียกอะไรเรียก
ฮะ
ย่านี่การมันเป็นอย่างนี้แล้ว
อะไรเรียกอะไร ใช่
แสดงว่ามันเริ่มกินแล้วนี่
แก่ได้เลยมันแก่ได้
อ๋อ FC
เออ
พันอะไร
บอกอยู่เมื่อเช้าอ่ะ
ถ้า
พันอะไร
เออเออเออ
อันนี้นี่อันนี้นะ
พันปาปิโย
ไม่ถ้าอันนี้มันแก่นะคือมัน
เออ
อืม
แตงมันแก่ได้แล้วเก็บได้
เก็บได้ยังอ่ะ
เออนั่นแหละเขาบอกว่าเก็บได้
ได้
เก็บได้
ยัง
นี่มันยังไม่แก่เท่าไหร่มันต้อง
อ๋อ
อันนี้มันตาย
เออ
จะเก็บได้
อืม
เอา
แต่อันนี้มันยังเขียวอยู่
อืม
ยัง
ปาดลูกใหญ่เบิ่ม
ย่ามีต้นอะไรอีกรู้ไหม
มาเดากันสิ
ต้นทับทิม
ไหน
เดี๋ยว
นี่
โอ้
มาเดาสิว่า1 กิโลไหม1 กิโลไหมเนี่ย
เกิน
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 เกิ
1 กิโล
น
นี่ต้นทับทิม
โอ้โห
โอ้
ปาด
ต้นทับทิมก็มี
แอน
มีต้นทับทิมด้วย
แอน
อืม
ตอนนั้นมันเห็นไหมมันมีอยู่3 ลูก
อ๋อมันหลุดลูกหนึ่ง
มันไปไหน
แม่ดา
พระดาช่วยชีวิต
แม่ดาบอกว่าช่วย
อ่ะยกมือขึ้น
วัน
ชีวิต
แล้วรับสารภาพแล้ว
นั้นฝนตกหนักพระดามาทางนี้
หลุดเลย
พระดามาทางนี้ วันนั้นน้ำท่วมแตงโม
อ๋อวันนั้นย่าไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่ได้อยู่
เออ
ย่าอยู่ขี่กอยังไม่กลับมา
ป้าดามาเดินปิดประตูเผอิญหันมาเจอน้ำท่วม
ก็
เออน้ำท่วมหมดเลยก็แตงโมก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่ค่อยก็โจมอัน
แตงโม
โจ
นั้นขึ้นโจมอันนี้ขึ้นแล้วอันนี้ก็เลยดึงใบ
อืม
ไอ้ช่วงที่มันลอยน่ะ
มันลากมามันหลุดเลย
มันยังไม่ละลาย
มันก็เลยหลุด
แล้วมันแก่
นาน
มันก็เลยหลุดไป
ปุ๊ดเลย
ก็มันกำลังจะแดง
ลูกหนึ่ง
อ๋ออันนี้ก็คงจะแดง
แอนจำได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยที่
แล้ว
แล้วแหละเนาะ
มีต้นไม้ตรงนี้มันก็ห้อยตรงนี้ตรงนี้ตรง
ดาด้าคิดว่ายังไงมันแดงหรือยังเนี่ย
ฮะเดี๋ยว
นี้
เออใช่จำได้
รออีกนิดนึงก่อน
อ๋ออีก 2 วันเนาะ
อ่ะนี่
เออให้มันแดงเต็มที่ก่อน
โอ
อื้มอืม
อันนี้ถึง1
เผื่อ
กิโลไหมลูกนี้
ถึงเผื่อมันอาจจะโตกว่านี้
เกิน
โอ
อีก้
ปล่อยให้มันโตกว่านี้อีก
พอมันโตให้มันแดงแบบ
จ้ะ
เรามาลุ้นกันว่า
ให้เปลือกบางๆอ่ะนะ
จะเป็นสีเหลืองหรือสี
สี
แดง
แดง
เหลืองหรือแดง
ปลาดาสีแดง
จ้า
เสือสี
เอ้า แอน
แดง
ป้าดารู้แล้วว่าป้าดาผ่าแล้ว
ฮะ
ผ่าแล้วไง
ผ่าแล้วไง
อ๋อไอ้ลูกที่หลุด
ไอ้ลูก
ลูกที่
น้อยๆ
ว่าสี
มันหลุดไปนั่นน่ะ
อ๋อ
แดง
สีแดง
มันเป็นเนื้อมันเนื้อออกแดงเนาะ
จ้ามันแดงแต่มัน
ไม่แน่มันอาจจะกลายพันธุ์ลูกนี้
ไม่กาย
อาจจะเป็นสีชมพูก็ได้นะ
แอนไม่แอนพรุ่งนี้เราไปเอาไอ้น้ำส้มมาฉี่ใส่แล้ว
ไม่กายไม่กาย
โอ้โหก้อนเมฆสวยจังเลยดูดู
มันก็จะเปลี่ยนสีทันที
โอ้ก้อนเมฆสวยมากเลย
โอ้โหดูสวเราแตกตื่น
แต่ค่อยสนใจต้นนี้
โอ้โห
แตกตื่นพี่น้องแตงโมลูกใหญ่มากดู
ย่าดูก้อนเมฆสวยมากเลยมุมนี้สวยมาก
ปาด โอ้โหดู FC
เอาไปกิ้งไปกิ้งมาแล้วร่วงไอ้เอาอีกแล้ว
ก็ได้กินพอดี
ดู FC ไหนไม่จะยกมาเทียบหน้าจะยกมาเทียบหน้ามันใหญ่ไหม
มันเข้าศอกเลยอ่ะ
อ่ะป้าดาถ่ายหน่อย ถ่ายกลับกล้องกลับกล้องกลับกล้อง
ร่วงเอาดูนะ
ไม่ต้องค่ะ
กลับกล้องกลับกล้องมาทางนี้
เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะ
ลูกเนี้ย
เดี๋ยว
หลุด
หลุดแน่เลยเอาเนื้อเถามันตายพอดีเลยเอาโอ้โห
ต้องทำอย่างนี้
โอ้โหดูหน้า
เดี๋ยว
โอ้
เอ้า
ขอภาพนิ่งภาพหนึ่งยังไม่ได้ถ่ายเลย
แตงโม ใหญ่กว่าหน้าอีก
หนึ่ง
ไหนกดถ่ายภาพนิ่งตรงไหน
สอง หนึ่งสอง เออนั่นแหละ
โอ้เราต้องเก็บไว้ก่อน <laughs> ใหญ่จริงๆ FC โอ้โหใหญ่มากใหญ่จริงๆ
ค่อยสนใจต้นนี้เนี่ยค่อยจะเอาไปปลูก
ดูนะเดี๋ยวก็คงจะได้กินแล้ว นะคะอีกประมาณกี่สัปดาห์นี่จะได้กิน เราจะกินลูกแตงโมนี้ทั้งโคกหนองนาเลยนะทุกคน นะสองลูกนี้ กินทั้งโคกหนองนาเลยนะคะกินคนละคำ นะ โอ้ รู้สึกว่าเมฆกำลังจะก่อตัวขึ้น ทำให้เกิด ฝนตก นะคะรับรองได้เย็นนี้ ตกอย่างแน่นอนดูเมฆนะคะ FC โอ้โหดูนะเมฆ เขาเรียกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเข้าฤดูฝนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาแตกตื่นอะไรกันเนาะนี่ เนี่ยนิวเขาแตกตื่นอะไรกัน เอามาอู้ดอกทานตะวันก็สวย พา FC เราแวะมาดูดอกทานตะวัน ดอก อุ้ยอุ้ยอะไร อะไร
นี่ไง
ว้าว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ภาษาเขมรเรียกลูกอะไร
โอ้
ฮะ
โห
ลูกอะไร เออเขาเรียกลูกอะไร
บักคอ
ภาษาเขมรภาษาเขมรภาษาเขมร
ภาษาเขมรบอก
เออ
มันเด้งเต
โปรแพรโปร
เทปรัว โอ
ออกเสียงสิย่าออกเสียงสิ
้
ออกไม่ได้ ยายออกไปออกไม่ได้
เขาเรียกว่าแพลปรัว
แผล
ตื่นเต้นทั้งนั้นเลยดูที่ FC เอ้ยดู บอสโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ